เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ดังนั้นการ ขบฉัน ของผู้ปฏิบัติธรรม จะไม่มีการแสดงมหรสพ การละเล่น เต้นรำทั้งหลาย เพื่อต้องการจะให้มีสติ รู้อยู่กับปัจจุบัน ว่ากำลังจะกิน กินอะไร ทำลายชื่อย่อยต่างๆทั้งหลายของมันเสีย ถ้าเอ่ยชื่อย่อยมันอาจจะ อุจจาระ บาดหู เช่นว่า กำลังกิน หางหมู หูหมู กำลังกินไส้ไก่ ไส้อั่วไส้วัวไส้ควาย ทำลายชื่อย่อยมันซะ ให้หมวดให้นึกถึงหมวดใหญ่ เหล่านั้นคือ สัตว์ กำลังกินเนื้อควายกำลังกินเนื้อวัวกำลังกินเนื้อหมู ทำลายย่อยก็คือชื่อ สิ่งเหล่านี้คือเดรัจฉาน เดรัจฉานหลายๆชื่อ หมวดใหญ่ของมันคืออะไรมันคือเนื้อ กำลังฉันเนื้อ อืม มลึกคาแปลว่าเนื้อ จะเป็นเนื้อเก้งเนื้อกวางเนื้อละมั่ง เนื้อโคเนื้อกระบืออะไรก็ตามแต่ จัดอยู่ในประเภทกำลังฉันเนื้อ อืม เนื้อที่ฉันนี้ สุกด้วยไฟไหม ตามธรรมวินัยให้สุกด้วยไฟ จะเอามากินกันดิบๆ จะเป็นโทษ เพราะไฟนี่มันช่วยตรวจสอบ ทำให้สะอาด อืม จะมีอะไรที่สกปรก ต่างๆทั้งหลาย มีเชื้อโรคหลายชนิด ตายด้วยความร้อนจากอุณหภูมิ ของไฟ นี่เท่ากับว่าท่านต้องการรักษาธาตุขันธ์ ให้ชำนาญให้ช่ำชองในการรักษาธาตุขันธ์ ถ้าด้วยความเพลิดเพลินด้วยความสนุกสนานก็คือจะกินตามอร่อยนั่นเอง อร่อยอร่อย เมื่อกินตามความอร่อยก็จะไม่คิดละ มันจะสุกด้วยอะไรด้วยตามแต่ แต่มันอร่อยแล้วกันนะ อืม มันช่างหวานคอซะเหลือเกิน มันช่างนุ่มลิ้นสักเหลือเกิน เอาตามความเพลิดเพลินของลิ้นของปาก คุ้นลิ้น มันคุ้นลิ้นแต่ไม่ได้ตรวจดู ไม่ได้คิดไปถึง เพราะไม่ได้ยินได้ฟังในคำสอน ในแบบของพุทธเจ้า แต่ทำตามแบบอื่นๆเข้ามาเขากินลู่เลือดกันสดๆแซ่บเซิบ ต่างๆทั้งหลายนี่ ถ้ามันสุกก็ไม่เรียกว่าแซ่บ นะ เออประเพณีของชาวบ้านเขาเขาก็กินกันมาหลาย ชั่วโคตรแล้วล่ะ อืมเขากินกันมาอย่างนั้นตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ เพอๆบางทีพระพุทธเจ้าก็ฉันกับเขามาด้วยกินกับเขามาด้วย แต่พอมาตรัสรู้แล้วโอ้ได้รู้แจ้ง รู้แจ้ง รู้แจ่มชัดขึ้น ในคุณในโทษของสิ่งทั้งปวง ที่มนุษย์ดำเนินชีวิตกันอยู่ อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษ พอท่านมา มีสาวก อยู่กันเป็นพันเป็นหมื่นเข้าไง ใช้ประเพณีการกินแบบเก่าๆกระจองแง กินแล้วท้องเสียกินแล้วท้องร่วง กินแล้วมีอาการเจ็บป่วยขึ้นได้กระทันหันก็มีกินแล้วหูดับเลยเลือดสด นะ กินแล้วมีอาการชา ชัก ขึ้นทันควันเลย ใครจะไปนึกว่ามันเกิดจากอาหารนะ เพราะในตอนกินนั้นเห็นกระดีกระดาดีอยู่ แต่แต่พอกินเสร็จ สักครู่หนึ่ง ชักดิ้นชักงอกันอยู่ตามโคนไม้ <laughs> เกิดจากอะไร หาเหตุไม่เจอครับ พระพุทธเจ้าตรวจเจอแล้วโอ้ อาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษเป็นโทษ นะ เหมือนกับท่านเลี้ยงลูกก็นะ คอยฟังซ้ายฟังขวา ใครจะเป็นยังไงยังไง พอเป็นขึ้นมากันนั่นแหละ ตรวจด้วยเครือข่ายพยาน เห็น เห็นโทษ สิ่งที่ทำให้เกิดโทษ ทั้งหลายเหล่านั้นชัดเจนขึ้น ท่านก็เลย เรียกประชุม เรียกประชุมเสร็จแล้วก็ ประกาศ ข้อให้ปฏิบัติข้อห้ามปฏิบัติต่างๆทั้งหลายขึ้น อืม อันนี้แหละ ทำไมงั้นก็คงจะ หลับหูหลับตาอยู่ หลับหูหมายถึงไม่สนใจทางหู ไม่สนใจทางตา เห็นแล้วก็ทิ้งเลยได้ยินแล้วก็ทิ้งไปเลย ไม่ได้ เออ เห็นปุ๊บ วิปัสสนาปั๊บ ได้ยินปั๊บวิปัสสนาปุ๊บ นะ นั่นเรียกว่า รู้เท่ารู้ทันทันควันเลย นิสัยนี้แหละคือเขาเรียกนิสัยธรรม ต้องสร้างให้มันเกิดมันจะเกิดเองเออมันจะเกิดเอง อาศัยเดินจงกรมมากๆนั่งสมาธิ มันก็คู่กันกับจงกรมนั่นแหละ เดินมากเมื่อยไปนั่ง ไอ้นั่งต่อจากเดินจงกรมนี่แหละ มันจะนิ่งมันจะสงบสงัดเพราะมันเหนื่อยมา มันจะไม่ฟุ้งซ่านถ้ามันจะผุดความคิดอะไรขึ้นมาแสดงว่าเออเป็นธรรมะเป็นความจริง ที่จิตมันไปอย่างรู้ จะเอามาคิด เอามาพิจารณา จะเห็นเหตุเห็นผลเป็นอัศจรรย์ เออแม้เราก็ เรายังอัศจรรย์ตัวเองนั่นแหละ เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดอย่างนี้เลยนะ เราไม่เคยเอามาคิดเลยนะ อืมเราใช้ชีวิต หยาบ หยาบ จะเรียกว่าประณามตัวเองเลยก็ได้ โอ้โห เกลียดตัวเองเลยอ่ะโอ้ เมื่อมาเทียบกับปัญญาของพุทธะแล้วนี่แกใช้ชีวิตอย่างมากเลยนะ รอดมาได้กระบุญแล้วนะนี่ ใช้ชีวิตตามเขาไม่รู้เลยว่าตามเขาเขามันใคร อืม เขามันเลอเลิศยังไงเขามันเขามันวิเศษ กว่ามนุษย์คนอื่นอย่างไร เขาเหล่านั้นน่ะ เนี่ย ไปโทษเขาก็ไม่ได้อีกแกเองอะไม่รู้จักเอามาคิดมาพิจารณาที่จะทำตามเขานะคิดแล้วหรือยัง ว่ามันดีมันชั่วมันถูกมันผิด มันบาปหรือมันบุญเออ มันก็ไม่ไป โกรธเขาอะ กลับมาโกรธเราอีกแล้วถึงบอกไง มันเกลียดตัวเอง หลับหูหลับตาเชื่อหลับหูหลับตาทำตาม แล้วก็โทษเขาอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่โทษตัวเองนะเออเฮ้ย เราไม่เคยที่จะ ตำหนิตัวเอง รุนแรงจริงจังอย่างนี้เลยนะ ถูกไหมถูกถูกเลย ใช่เลย แกนี่หลับหูหลับตูหลับตาอยู่เลย อยู่ตามตามอะไรก็ไม่รู้นะ ต่อไปจะตามใครอ่ะ จะตามคำสอนนะตามพระธรรมตามพระพุทธเจ้า ตามรอยพระบาท เนี่ยการอบรมการสำนึกเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้น ไปปลีกหลีกเล้นอยู่ในที่สงบสงัดวิเวกหรือมีสติรู้อยู่กับกายมากๆสติปัฏฐานสี่เนี่ย รู้อยู่กับกายมากๆมันง่ายที่สุดเลยไม่ต้องเดินธุดงค์ไปในอำเภอหมู่บ้านต่างๆจังหวัดต่างๆภาคต่างๆเดินอยู่กับที่นี่แหละ เดินอยู่แต่ใน วัดวาอาวาส อยู่ในป่าเขาที่ตัวเองพักนั่นแหละ เดินอยู่แค่นี้แหละเอามารวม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 ทบทบกันเข้าเออ เดินอยู่กาญจนบุรีนี่เออ เดินอยู่สี่เดือนห้าเดือนนี่ถ้าทบทบกันเข้านี่นะ ป่านนี้มันน่าจะถึงสุไหโกลกแล้วล่ะ อืมป่านนี้มันน่าจะถึงแม่สายแล้วล่ะ ป่านนี้มันน่าจะถึงอุบลราชธานีแล้วล่ะ ถึง มาทบกันก็เดินวันนี้ได้กี่ก้าวอ่ะห้าพันเก้าหมื่นเก้าสองหมื่นเก้า ก้าวหนึ่งมันเท่าไหร่ห้าสิบเซน สองเก้าร้อย ร้อยเซนหนึ่งเมตร พันเมตรเป็นหนึ่งกิโลโอ้ นั่ง คิดถึงกิโลเมตรต่างๆทั้งหลายรู้แล้ววันนี้มันถึงไหนเนี่ยมันถึงจังหวัดอะไรนะ ให้อยู่แม่อยู่อยู่ อยู่ฝาง เดินอยู่แต่ที่วัดเนี่ย ฉันเสร็จเดิน เนี่ย เดินไปได้เท่าไหร่ครับ เดินไปได้สองชั่วโมงนะหมื่น หมื่นเก้า หมื่นเก้าเท่าไหร่ละเอา ห้าสิบเซนใช่ไหม อืม ห้าสิบเก้า ห้าหมื่นเก้า นะ เหลือสอง หมื่น สองพัน สองหมื่น ห้าพัน อืมเนี่ยราคาห้าพัน เมตรห้าพันเมตร ห้ากิโลเหรอ อืมได้นะ ห้ากิโลนี่ไปเลยนะโอ้ไป ไปตัวเมืองฝางแล้วกลับมาได้แล้ว อืมไปกลับ เที่ยวหนึ่งนะนี่ จากนี่ไปฝางมันเดินจริงๆนี่ไม่ไม่ถึงห้ากิโลนะ ประมาณนี้ไปกลับ เนี่ยก็แล้วแต่มันมันก็จะคิดไป เดินขนาดนี้เอ้ยป่านนี้ถึงท่าตอนเลยเลยนะ นะ ป่านนี้ถึง แม่อายแล้วนะ เป็นแต่ว่ามันไม่ได้เดินตรงไปเรื่อยไปมาไปมาไปมาอยู่ที่กุฏินี่แหละ อืมแม่ ไม่ต้องตากแดดด้วยซ้ำไปไม่ต้องคอยระวังรถยนต์รถเฉียวอะไรทั้งสิ้นด้วย ถือว่าทุ่นแรงเยอะเลย ความระมัดระวัง ภายนอกน้อยลง ทำให้จดจ่อกับจำนวนก้าวที่เดิน เท้าที่เหยียบชัดเจนขึ้น อืม เนี่ยพอทำอย่างนี้มากๆมันจะกระจายขยายไป รู้จักนึกรู้จักคิดในที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ เพราะเดิมเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไหมไม่เหมือนกันถ้าเดิมเราไม่เคยเดินไปเดินมาจะมาเดินนับก้าวจำเลขอะไรอยู่อย่างเงี้ย เราใช้ชีวิตแบบอื่นนะ แบบอื่นมันก็ผุดความคิดอื่นๆฟุ้งซ่านขึ้นมาแบบอื่นแบบเก่าๆเดิมๆ พอเห็นอันนี้ก็อยากจะเป็นอย่างนี้เห็นอันนี้ก็อยากจะเป็นอย่างโน้นเห็นอันนี้อยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้มันก็แบบเดิมๆแต่เออนี่ หลังจากที่เดินอยู่มากๆจดจ่ออยู่มากๆมันเกิดความคิดใหม่ๆขึ้นมา แปลกๆขึ้นมาอันนี้คือคือความ แตกต่างความอัศจรรย์ในการเดินกับไม่เดิน บอกเดินไปทำไมโอ้ก็เลยใครใครที่มาถามนี่เราก็จะบอกอืมก็ลองไปเดินดูสิ อืม ถ้าไม่เดินดูไม่รู้ ว่ามันเป็นยังไง สามารถจะลองได้นี่นะ แล้วถ้ามันชั่วมันเลวอืมพระพุทธเจ้าคงไม่สอน คงไม่บอกหรอก นะ นี่แหละ เขาเรียกปฏิบัตินะ ไปปฏิบัติธรรม ถ้าว่ามาปฏิบัติธรรมนะก็ต้องมี มีกิจกรรมเช่นนี้ มีการกระทำคือการเจริญสติอย่างนี้ คือหัวใจเลยล่ะ หัวใจ อืม มันจะเกิด ความรู้เกิดวิชาต่างๆทั้งหลายขึ้น วิชาสามวิชาแปดเกิดจากอย่างนี้แหละ อืม อ่ะ นั่นคือการ รู้จัก วิปัสสนาพิจารณาปัจจเวก ปัจจเวกนี่ก็ใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องปัจจเวกอาหารนี่หลายแง่หลายมุม สามารถจะออกมาหลายแง่หลายมุม ใช่แต่ว่าอ๋อ ให้เห็นว่า เป็นพืชเป็นผักกินไป กินเสร็จแล้ว อย่าลืมไปล้างบงล้างบาตร พึงบาตรเก็บข้าวสลก มันลึกกว่านั้นหลายแง่ กินอะไรเนี่ยกำลังกินเนื้อ กำลังกินผัก ผักมันมาจากไหนวะเนี่ย มันมาจากดินนะรากมันดูดอาหารจากดิน ในดินมีแสดงว่าในดินนี่มีแต่แร่ธาตุนะที่เราเหยียบอยู่เนี่ย โพแทสเซียมโปรตีนแคลเซียม เอ็น พี เค อะไรต่างๆทั้งหลายของมันนะนะ แร่ธาตุทั้งนั้น ที่เรียกว่าดินนะคือคือปุ๋ยนั่นแหละ ปุ๋ยก็คือธาตุต่างๆนั่นเอง แล้วรากมันแหมมันเก่งไว้ไอ้รากต้นน้อยๆมันดูดซึมเอามา มาก่อร่างสร้าง ต้น สร้างกิ่งก้านใบสร้างดอกสร้างผล อืม ตามธรรมชาติของมัน เออออกดอกมาสีต่างๆไอ้รากนี่มันมีความอัศจรรย์ว่า รากไม้เหมือนกัน แต่ไอ้รากของต้นจามจุลีนี่ มันไปดูดเอาเอาปุ๋ยต่างๆมาออกมาเป็นดอกสีชมพูปนเหลืองปนขาวโอ้ แกนี่วิจิตร ดอกหางนกยูงเนี่ยโอ้โหยิ่งวิจิตรใหญ่ ภายในกีบเดียวมีสามีสามสีสี่สี เนี่ย สิ่งเหล่านี้ จากรากเลยนะ รากที่ไปดูดไปซึมมา แล้วมันไปแยกกันได้ยังไงแต่ละกีบเหมือนกัน แต่ละดอกเหมือนกัน ไอ้รากอีกส่วนหนึ่งเก่งว่าแกเนี่ยดูดเอากลิ่นมาด้วยเหรอ พอออกดอกปุ๊บหอม หอมตลบอบอวนจ้ะเออชมนาฏ นะเออดอกข้าวใหม่ ทางเหนือเรียกดอกข้าวใหม่ ภาษาไทยสากลเรียกว่าดอกชมนาฏ ตอนนี้หน้านี้กำลังหอมคลุ้งอยู่ แถวรอบๆกุฏิเนี่ยเขาไปปลูกทิ้งเอาไว้ เออ พวกมือบอนนี่ดีอย่างนะ ไปปลูกทิ้งไว้ทิ้งไว้นี่มันก็เลื้อยไปพันไป อืม พอถึงเวลาขึ้นมาโอ้ แกนี่ ซ่อนความอัศจรรย์ไว้เยอะนะ ธรรมชาติเอ่ย เนี่ย วิปัสสนามันจะแตกจะฉานออกไป แค่ว่าจะกินผักแค่นั้นเองอะ มันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นถ้าคนมีปัญญาแตกฉาน เกิดปฏิภาณหรือเกิดขึ้นเนี่ยมันจะแตกฉานไป แตกไปจนหาหาต้นตอแทบไม่เจอเนี่ยมันเกิดจากอะไรไหมอ๋อ เกิดจากพิจารณาเรื่องรากเรื่องต้นไม้นี่ มันสอนเรา ทำให้เราเกิดความ ละเอียดความวิจิตร ในการที่จะมีชีวิตอยู่ อ่ะ ดังนั้น ตัดความสงสัยนะทำไมต้องปัจเจเวกก่อนทำไมต้องงืมงมงำ ของศาสนาอื่นเขามีนะอย่างของคริสต์เนี่ย เคยเห็นใน ที่เขาก่อนกินเขาจะมีการมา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 นั่งนิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อน <laughs> นิ่งก่อนก้มหน้าก้มตาวันนี้ตาตาพ่อ พ่อเป็นคน ปัจเจเวก <laughs> นะเออเราใช้ภาษาบาลีนะพ่อเป็นคนปัจเจเวก พวกนี้เป็นตาแม่ มะรืนเป็นตาลูก ก็จะผัดกันเอาวันนี้พ่อจะเอาอะไรมาพูดก่อนกินเนี่ย อืม อาหารประทาน ชีวิตให้เรา ขอบคุณพระเจ้าเอเมนนะเออนั่นนะอ๋อของเขา สั้นๆอย่างนี้แล้วก็แล้วแต่นะจะเอาเรื่องอะไรมาก็ได้นะ เออเอาแม่แม่รู้ว่าเมื่อวานพ่อว่าอย่างนี้แล้วแม่เอาอันอื่น แม่จะไม่ซ้ำกับพ่อ ที่ลูกนอนเป็นสุขได้ หลุดรอดมาจากภัยทั้งหลายเมื่อคืนนี้ ด้วยอานุภาพ ของอาหารต่างๆทั้งหลาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง อาหารเหล่านี้ด้วยเอเมน อย่างนี้นะ อืม ก็ว่าไป แล้ว ทำไมไม่เหมือนกันอืมมันคิดได้หลายแง่หลายมุมจริงๆแล้วจะว่าเขาผิดไม่ใช่นะ แม่เขาคิดอีกมุมหนึ่ง ก็โยงไปที่อาหารนี่เหมือนกัน พ่อเขาคิดอีกแบบนึง ลูกก็อาจจะคิดอีกแบบนึง ที่ลูกชนะ การแข่งขันเบสบอลมาได้ ด้วยพลังแห่งอาหาร เออ โดยการที่พระเจ้าคุ้มครองอาหาร ขอให้ คุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเอเมน อะไรอย่างเงี้ยนะเออ แล้วลูกก็คิดตามภาษาที่ลูกคุ้นเคยอยู่ แต่นั่นแหละ อย่างน้อยได้สติก่อนที่จะกิน เจอแล้วจวกเลย พวกนี้ไม่มีครูซะเลยถ้ามีครูมันก็ต้องมีอะไรสักหน่อย ตั้งสติหน่อยกำลังจะกิน อย่างนี้ นั้นหลักและนี่แหละ ผู้ใดแตกฉานในปัจเจเวก แสดงว่ามีธรรมะมีปัญญาในทางธรรม อันเกิดจากการ ปัจเจเวกคือพิจารณาปัจจัยสี่นั่นแหละบิณฑบาตจีวรเสนาสนะคิลานะเภสัชยารักษาโรค ถ้าแตกฉานในสี่เรื่องนี้เพียงพอแล้วนะ ถ้าว่าแตกฉานครอบ ครอบคลุม ไปในทุกส่วนของปัจเจเวกสี่เนี่ยเรื่องการใช้ปัจจัยสี่แตกฉาน โดยใช้โดยสติปัญญาที่ บริบูรณ์แล้วเนี่ยนิพพานนะ นิพพาน เออถึงนิพพานนะ สติก็อยู่ในนี้ วิปัสสนาปัญญาอยู่ในนี้แล้ว นะอยู่ในนั้นแหละ ถ้ากระทำโดยแยบยล โดยจดจ่อนี่ เพียงพอเลย ต่อการที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งอะไร พอปัจเจเวกไปแล้วมันไม่มีตัวตนของเราเลยนะในสิ่งเหล่านี้ อืม อ่ะ นิมนต์เชิญไปพิจารณาด้วยอาการอันสำรวม สืบต่อไป